ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
Bahasa Indonesia Kegiatan sehari-hari ภาษาอินโดนีเซีย ชุด กิจวัตรประจำวัน
ตอนไปที่ทำการไปรษณีย์สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันค่ะสารีค่ะกับรายการสอนภาษาอินโดนีเซียนะคะในชุดภาษาอินโดนีเซียในกิจวัตรประจำวันนะคะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการไปที่ทำการไปรษณีย์กันนะคะถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะอาจจะเราไม่ค่อยไปเท่าไหร่เหมือนสมัยก่อนนะคะแต่ว่าก็ยังจะต้องไปที่ทำการไปรษณีย์เพื่อส่งพัสดุต่างๆอยู่นะคะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงการไปที่ทำการไปรษณีย์ว่ามีภาษาอินโดนีเซียอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจนะคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่คำว่าที่ทำการไปรษณีย์นะคะจะเรียกว่า Kantor pos Kantor pos นะคะ Kantor pos นะคะสะกดด้วยคำแรกก่อนนะคะสะกดด้วย K A N T O R นะคะอ่านว่า Kantor Kantor นะคะจริงๆคำนี้แปลว่าสำนักงานก็ได้นะคะหรือว่าแปลว่าออฟฟิศก็ได้นะคะ Kantor นะคะแล้วก็สำหรับที่ทำการไปรษณีย์จะตามมาด้วยคำว่า pos pos นะคะสะกดด้วย P O S นะ pos Kantor pos Kantor pos นะคะแปลว่าที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองนะคะบุรุษไปรษณีย์นะคะบุรุษไปรษณีย์จะเรียกว่า petugas pos petugas pos นะคะ petugas pos petugas นะคะสะกดด้วย P E T U G A S petugas นะ petugas นะแล้วก็ pos petugas pos แล้วก็คือคำว่า pos เองก็คือหมายถึงไปรษณีย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการไปรษณีย์นะคะจะเรียกว่า pos นะคะต่อไปค่ะจดหมายนะคะจดหมายจะเรียกว่าหรือว่าในภาษาอินโดนีเซียก็คือ surat Surat นะคะ surat สะกดด้วย S U R A T นะคะ Surat Surat นะคะ Surat นะคะ หมายถึงตัวจดหมายหรือว่าจดหมายที่ จะส่งไปนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในซองนะคะซองเองจะเรียกว่า amplop นะ amplop amplop นะคะ A M P L O P amplop นะคะ amplop จะขนาดใดก็ได้จะเรียกว่า amplop หมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ surat นะคะจดหมายที่อยู่ใน ซองเรียบร้อยนะคะปิดผนึกแล้วก็ส่งไปตัวนั้นก็คือเรียกว่า surat นะคะส่วนใบที่อยู่ข้างในก็จะเรียกว่า surat เหมือนกันนะคะอย่างเช่นเวลาในราชการนะคะหนังสือราชการ นะก็จะเรียกว่า เรียกใบหรือว่าเรียกตัวหนังสือตรงนั้นว่า surat เหมือนกันนะคะ จดหมายหรือว่าหนังสือที่ใส่ไว้ในซองนะคะปิดผนึกหรือว่าไม่ปิดผนึก ทั้งหมดนั้นนะคะทั้งซองทั้ง จดหมายที่อยู่ข้างในก็จะเรียกว่า surat เหมือนกันนะคะที่เราส่งที่ไปรษณีย์แล้วก็จะมี ปิด ตราไปรษณียากรข้างหน้าอันนี้นะคะจะเรียกว่า surat นะคะ เอาละค่ะก็อันนี้คือแปลว่าจดหมายนะคะคือ surat นะคะ อีกแบบหนึ่งถ้าไม่ส่งจดหมายเราอาจจะส่งพัสดุนะคะพัสดุจะเรียกว่า paket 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 นะคะ paket สะกดด้วย P A K E T นะคะ paket paket นะคะก็คือพัสดุ แล้วก็ทีนี้การส่ง ไม่ว่าจะเป็นจดหมายหรือพัสดุนะคะในไปรษณีย์จะมีแบบธรรมดามีแบบ ด่วนนะคะ ถ้าในภาษาอินโดนีเซียจะมีธรรมดากับด่วน2อย่างนี้นะคะก็คือ biasa คือแปลว่าธรรมดาอย่างเช่น จดหมายนะคะธรรมดา surat biasa หรือถ้าเป็นพัสดุนะส่งแบบธรรมดาก็ paket biasa นะ biasa สะกดด้วย B I A S A นะคะ biasa biasa paket biasa แบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นด่วน นะคะจะเรียกว่า kilat นะคะ kilat สะกดด้วย K I L A T Kilat นะคะ Paket kilat หรือ surat kilat ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะคือส่งคำว่าส่งนะคะคือ mengirim อย่างเช่นฉันส่งจดหมายแบบนี้นะคะจะใช้คำกริยาอะไรก็คือ mengirim นะคะ mengirim mengirim สะกดด้วย M E N G I R I M นะคะ mengirim mengirim นะคะแปลว่าส่งนะคะฉันส่งจดหมาย saya mengirim surat แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะผู้ส่ง ผู้ส่ง นะคะผู้ส่งกับผู้รับนะคะผู้ส่งคือ pengirim นะสังเกตว่าจะคล้ายๆกับคำว่าส่งเพราะว่า มันมี สองคำนั้นมันมีรากศัพท์เดียวกันนะคือคำว่า kirim ถ้าเป็นส่งที่เป็นคำกริยานะคะก็คือ mengirim ส่วนผู้ส่งนะคะบุคคลหรือว่าเป็นคำนามนะก็คือ pengirim pengirim สะกดด้วย P E N G I R I M นะคะ pengirim pengirim อันนี้คือผู้ส่ง ส่วนผู้รับนะคะผู้รับคือ penerima penerima นะคะ penerima สะกดด้วย P E N E R I M A นะคะ penerima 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 นะคะคือผู้รับนะคะ ทีนี้ต่อไปก็คือเวลาเราส่งจดหมายหรือว่าส่งพัสดุนะคะสิ่งสำคัญก็คือที่อยู่นะผู้รับที่อยู่ของผู้ส่งด้วยนะคะเผื่อ จะต้องตีกลับนะคะ ที่อยู่คือ alamat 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 นะคะสะกดด้วย A L A M A T นะคะ Alamat alamat นะแปลว่าที่อยู่ ส่วนประกอบของที่อยู่นะคะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลขที่นะคะเลขที่บ้านแบบนี้นะคะ ก็จะใช้คำว่า nomor rumah nomor rumah นะ nomor ก็คือเลขที่ rumah นะคะเราเคยเรียนมาแล้วก็คือบ้านนะคะ nomor rumah nomor ก็คือ N O M O R nomor แล้วก็บ้านนะคะก็คือ rumah R U M A H นะคะ rumah nomor rumah nomor rumah ต่อไปอาจจะเป็นตึกก็ชื่อตึกนะคะ nama gedung nama gedung นะคะ nama gedung gedung นะคะสะกดด้วย G E D U N G นะคะ nama gedung gedung นะคะแปลว่าตึก nama gedung นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ก็เป็นชื่อถนนนะชื่อถนน nama jalan nama jalan นะคะ nama ก็คือชื่อ jalan ก็คือถนน nama jalan jalan สะกดด้วย J A L A N นะคะ jalan nama jalan คือชื่อถนน ต่อไปถ้ามีซอยนะคะ ซอยจะเรียกว่า gang gang นะคะ สะกดด้วย G A N G gang นะคะ นี่คือซอย ต่อไปค่ะก็คือเขตนะคะ เขตจะเรียกว่า district district นะคะ district สะกดด้วย D I S T R I K นะคะ district district นะคะ แปลว่าเขต ต่อไปค่ะคือแขวงนะคะ แขวงจะเรียกว่า sub district sub district นะคะ ก็เติมคำว่า sub ข้างหน้านะคะ หรือว่า sub นั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษก็คือ S U B อ่านแบบภาษาอินโดนีเซียนะคะ ก็คือ sub district แปลว่าแขวงนั่นเอง อันนี้ถ้าระดับเมืองหรือว่ากรุงเทพนะคะ ถ้าในอินโดนีเซียเองนะคะ Distrik subdistrik อันนี้จะไม่ได้ใช้นะคะเขาจะใช้เหมือนที่ต่างจังหวัดก็คือมีตำบลมีอำเภอตำบลนะคะจะเรียกว่า Kecamatan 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 นะคะสะกดด้วย K E C A M A T A N นะคะ Kecamatan Kecamatan นะแปลว่าตำบล แล้วก็อำเภอค่ะอำเภอคือกาบูปาแตนกาบูปาแตนกาบูปาแตน นะคะสะกดด้วย K A B U P A T E N นะคะกาบูปาแตนกาบูปาแตนนะคะอันนี้คืออำเภอ ต่อไปค่ะคือจังหวัดนะคะจังหวัดคือ Provinsi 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 นะคะคือจังหวัดสะกดด้วย P R O V I N S I นะคะ Provinsi นะคะ Provinsi อันนี้แปลว่าจังหวัดนะคะต่อไปที่สำคัญนะคะเมื่อเราจะต้องส่งไปรษณีย์นะคะคือรหัสไปรษณีย์นั่นเองนะคะรหัสไปรษณีย์คือ Kode Pos
สถานีวิทยุศึกษา
Kode Pos นะคะ Kode Pos Kode สะกดด้วย K O D E Kode นะคะแล้วก็ Pos คือ P O S นะ Kode Pos คือรหัสไปรษณีย์นะคะ Kode Pos ต่อไปค่ะคือตราไปรษณียากรหรือว่าแสตมป์นั่นเองนะคะแสตมป์จะเรียกว่า Perangko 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 นะคะ Perangko สะกดด้วย P E R A N G K O Perangko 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 นะคะ Perangko อันนี้คือตราไปรษณียากรนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะคือ ไปรษณียบัตรนะคะไปรษณียบัตรจะเรียกว่า Kartu pos Kartu pos Kartu pos นะคะ Kartu สะกดด้วย K A R T U Kartu แล้วก็ pos ก็คือ P O S Kartu pos นะคะ Kartu pos แปลว่าไปรษณียบัตรนั่นเองนะคะแล้วค่ะก็เป็นคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไปรษณีย์ทีนี้เราจะลองนำคำศัพท์เหล่านั้นนะคะมาสร้างประโยคกันนะคะ ประโยคแรกจะบอกว่าอย่าลืมเขียนรหัสไปรษณีย์อันนี้ของจริงนะคะเพราะว่าถ้าส่งไปรษณีย์นะคะถ้าไม่มีรหัสไปรษณีย์นะคะก็ถึงแต่ว่าถ้ามีรหัสไปรษณีย์ก็ทำให้ทางไปรษณีย์นั้นสามารถที่จะแยกนำส่งได้สะดวกขึ้นนะคะ อย่าลืมเขียนรหัสไปรษณีย์ ในภาษาอินโดนีเซียนะคะอย่าก็คือ jangan อย่า jangan นะคะ jangan อย่าทำอย่าลืม อย่าไปนะ jangan สะกดด้วย J A N G A N นะคะ jangan แล้วก็ลืมก็คือ lupa jangan lupa นะคะ lupa สะกดด้วย L U P A lupa jangan lupa นะคะอย่าลืม เขียนนะคะก็คือ tulis เขียนคือ tulis นะคะสะกดด้วย T U L I S tulis นะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็คือ kode pos Jangan lupa tulis kode pos นะคะอย่าลืมเขียนรหัสไปรษณีย์ Jangan lupa tulis kode pos นะคะ ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันช้าๆนะคะ Jangan lupa tulis kode pos Jangan lupa tulis kode pos นี่นะคะต่อไปค่ะ ก็คือ เพื่อนฉันยังชอบสะสมตราไปรษณียากรชุดพิเศษอยู่ก็คือชอบสะสมแสตมป์นั่นเองนะคะ เพื่อนของฉันนะคะหรือว่าเพื่อนฉันก็คือ teman saya teman นะคะแปลว่าเพื่อนนะคะสะกดด้วย T E M A N teman teman นะคะแล้วก็ฉันก็คือ saya teman saya ก็แปลว่าเพื่อนของฉันหรือเพื่อนฉันนะคะ teman saya ยังคงนะคะ masih masih นะแล้วก็ชอบคือ suka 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 แปลว่าชอบนะคะ suka แล้วก็สะสมนะคะเราใช้รากศัพท์ก็ได้นะคะก็คือ koleksi มาจากคำว่า collection koleksi koleksi หรือคำกริยาคือ mengoleksi mengoleksi คือสะสมเป็นคำกริยานะคะ mengoleksi สะกดด้วย M E N G O L E K S I นะคะ mengoleksi mengoleksi นะคะคือสะสมนะคะแล้วก็ตราไปรษณียากรหรือว่าแสตมป์นะคะก็คือ perangko perangko ใช่ไหมคะ mengoleksi perangko ก็คือสะสมแสตมป์แล้วก็ชุดพิเศษก็คือ edisi edition เนี่ยนะคะ edisi khusus khusus แปลว่าพิเศษหรือเฉพาะ เฉพาะการนะคะ เฉพาะนะคะสะกดด้วย K H U S U S นะ khusus นะเป็นพิเศษหรือเฉพาะกิจนะคะ edisi khusus ชุดพิเศษนะคะเพื่อนฉัน teman saya ยังชอบสะสม masih suka mengoleksi แสตมป์หรือว่าตราไปรษณียากร perangko ชุดพิเศษ edisi khusus นะคะ teman saya masih suka mengoleksi perangko edisi khusus นะคะท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามนะคะช้าๆค่ะทีละคำค่ะเริ่มต้นจากคำแรกเลยค่ะ Teman saya masih suka mengoleksi perangko edisi.
Khusus นะคะ Teman saya masih suka mengoleksi perangko edisi khusus. นี่ประโยคที่2นะคะ มาดูประโยคที่3นะคะ จะบอกว่าช่วยเขียนที่อยู่ผู้รับให้ครบหน่อยนะคะ ช่วยนะคะ คือ tolong tolong นะคะ tolong สะกดด้วย T O L O N G นะคะ อ่านว่า tolong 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 แปลว่าช่วยนะคะ แล้วก็เขียนก็คือ tulis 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 นะคะ แล้วก็ที่อยู่ก็คือ alamat alamat ที่อยู่ผู้รับนะคะ alamat penerima alamat penerima ให้ครบนะก็คือ yang lengkap yang lengkap yang lengkap นะคะ lengkap แปลว่าครบครันนะคะ complete นะคะ ครบทุกอย่างไม่ขาดอะไร แบบนี้จะเรียกว่า lengkap นะคะ สะกดด้วย L E N G K A P lengkap yang lengkap ให้ครบแบบนี้นะคะ Tolong tulis alamat penerima yang lengkap
สถานีวิทยุศึกษา
นะคะ Tolong tulis alamat penerima yang lengkap ช่วย tolong เขียน tulis ที่อยู่ alamat ผู้รับ penerima ให้ครบ yang lengkap นะคะ Tolong tulis alamat penerima yang lengkap นะคะ ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามนะคะ ทีละคำตั้งแต่คำแรกค่ะ Tolong tulis alamat penerima yang lengkap. Tolong tulis alamat penerima yang lengkap. นี่นะคะ ประโยคที่3นั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ จะบอกว่าเขาส่งไปรษณียบัตรจากต่างประเทศนะคะ จะเริ่มต้นด้วยคำว่าเขานะคะ เขาก็คือ dia นะคะ dia dia แล้วก็ส่งนะคะ ก็คือ Ngirim ใช่ไหมคะ mengirim นะคะแล้วก็ คำว่าไปรษณียบัตรนะคะก็คือ kantor ขออภัยค่ะ kartu pos Kartu pos ใช่ไหมคะคือไปรษณียบัตรส่งไปรษณียบัตร ก็คือ mengirim kartu pos mengirim kartu pos นะคะ จากสมมุติว่าเราส่งจากไหนไปไหนแบบนี้นะคะก็ใช้คำว่า dari นะคะ dari สะกดด้วย D A R I นะคะ dari นะคะแปลว่ามาจากนะคะก็อย่างเช่นจดหมายนะมาจากใครแบบนี้ surat dari นะคะ สมมุติว่าจดหมายจากเพื่อน surat dari teman แบบนี้นะคะแล้วก็ส่งจากอินโดนีเซีย mengirim dari Indonesia นะ mengirim dari Indonesia นะคะส่วนในประโยคนี้ ส่งไปรษณียบัตรนะคะมาจากต่างประเทศนะคะต่างประเทศก็คือ luar negeri luar negeri นะคะ luar สะกดด้วย L U A R อ่านว่า luar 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 นะคะแล้วก็ คำถัดไปคือ negeri negeri นะคะ negeri ก็คือ สะกดด้วย N E G E R I นะคะ luar negeri นะคะอันนี้แปลว่าต่างประเทศนะคะ เขาก็คือ dia ส่งก็คือ mengirim แล้วก็ไปรษณียบัตรนะคะคือ kartu pos จากก็คือ dari แล้วก็ต่างประเทศคือ luar negeri Dia mengirim kartu pos dari luar negeri นะคะเดี๋ยวท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามช้าๆนะคะ Dia mengirim kartu pos dari luar Negeri เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับที่ทำการไปรษณีย์นะคะ เราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ติดตามฟังกันสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยคำว่าซัมไปจุมปาดาสวัสดีค่ะ